สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fourtime Podcast เรื่องดีไม่ดีใน สี่ นาที พบกับผมอิทจี้เป็นผู้ดำเนินรายการเชิญรับฟังกันได้เลยครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Fun Fact ของ Imperial Unit System นะครับหรือหน่วยการวัดอังกฤษแบบเก่านะครับ ต้องเกริ่นก่อนนะครับ หน่วยการวัดในในโลกเราตอนนี้มี สอง แบบแล้วคือ Metric กับ Imperial Unit นะครับ Metric ก็คือที่ไทยเราใช้อยู่นะครับ เมตร เซนติเมตร กิโลเมตร หรือว่ากรัมกิโลกรัม Imperial Unit เนี่ยก็พวกปอนด์ออนนะครับ หลา นิ้ว ฟุตอะไรก็ว่าไปนะครับ เริ่มมาเลยครับ Fun Fact แรกนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ คือเราต้องพูดตามตรงคือมันไม่มีหน่วยการวัดที่ชัดเจนนะครับ เขาก็เลยใช้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นเครื่องมือวัดเป็นอันแรกนะครับ ซึ่งร่างกายเราเนี่ยมันก็ถูก convert ไปเป็น Imperial Unit ที่เราใช้กันอยู่ อย่างเช่นนิ้วเนี่ยเราใช้ความระยะทางของนิ้วแม่โป้งของเรานะ ฟุตเนี่ยก็ใช้ขนาดของเท้า ยาร์ดเนี่ยหลาเนี่ยก็ใช้ความยาวของท่อนแขนนะครับ แต่ปัญหาก็ชัดเจนแหละ คือแต่ละคนแขนขาไม่เท่ากันนะนี่คือข้อเสีย อันที่สองครับ หน่วยการ convert unit ของเอ่อ Imperial Unit เนี่ยมันใช้ยากนะครับ ผมอาจจะผมอาจจะ bias ก็ได้แต่มันใช้ยากจริงๆนะครับ คือว่าสมมุติว่าคุณจะเปลี่ยนจากกิโลเมตรเป็นเมตรอย่างเงี้ยคุณแค่คูณพันนะครับ คุณจะเปลี่ยนจากเมตรเป็นเซนเนี่ยคุณก็แค่คูณร้อยอ่ะตัวเลขมันสวยมันลงตัว แต่สมมติคุณจะเปลี่ยนจากหลาให้เป็นฟุตเนี่ยคุณต้องคูณสามแต่คุณเปลี่ยนจากฟุตเป็นนิ้วคุณต้องคูณสิบสองอ่ะเลขไม่เท่ากันอีก มันใช้ยากนะครับ อันดับสาม Fun Fact นะครับ ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับ จากที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับ เขาวัด Imperial Unit เนี่ยจากร่างกายใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาวัด Imperial Unit เนี่ย based on จาก Metric System definition นะครับของคำว่า หนึ่ง หลาตอนนี้มันไม่ใช่ สาม ฟุตแล้วนะครับ หนึ่ง หลาเนี่ยมีระยะทางเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่ เมตรนะครับ หนึ่ง ปอนด์เนี่ยมีไม่ได้ base จากออนซ์เหมือนกันนะ หนึ่งจุดหนึ่ง ปอนด์เนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า กิโลนะครับ ซึ่งหน่วยเมตริกเนี่ยมันก็มีที่มาที่ชัดเจนนะครับ มันไม่ได้เกิดจากการวัดร่างกาย มันใช้อาศัยปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ อย่างเช่น หนึ่ง เมตรเนี่ยเขาใช้ ระยะทางที่แสงเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางอยู่ที่ สามจุดสาม นาโนวินาที Fun Fact ที่สี่ครับ ด้วยหน่วย Imperial Unit กับ Metric System เนี่ยมันส่งผลให้โลกเราเนี่ยเกิดเหตุต่างๆมากมายนะครับ หรืออุบัติเหตุนะครับ เกิดจากการ convert unit ที่ผิดพลาดนะครับ เเคยมีการอ้างนะครับว่าสาเหตุที่เครื่องบินตกหรือเครื่องบินเสียหายเนี่ยเป็นเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ย วิศวกรเนี่ย convert unit ไม่เหมือนกันนะฮะตอนที่ยานอวกาศเนี่ยไปชนที่ดาวอังคารเนี่ยก็เพราะว่าเกิดจากการ convert unit ไม่ถูกต้องนะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ Fun Fact ที่ห้านะครับคืออันนี้น่าเสียดายมากนะครับ ประเทศอังกฤษเนี่ย ตั้งอเมริกาเร็วไปหน่อยครับ คือว่าตอนที่อังกฤษเอาระบบ Imperial System เนี่ยมาใช้นะครับ เขาก็เห็นแล้วมีปัญหานะแล้วเขาก็ดึง Metric มาใช้นะ แต่ว่าตอนเขาดึง Metric มาใช้ ตอนนั้นน่ะมันมี colony เกิดขึ้นที่อเมริกาไปแล้วครับ อเมริกาเนี่ยก็เลยยึดแบบเดิม Imperial Unit ไปใช้ แล้วก็ใช้จนถึงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนะครับมีประเทศในโลกเพียง สาม ประเทศเท่านั้นเองนะครับที่ยังใช้ Imperial Unit นั่นก็คือ หนึ่ง อเมริกาครับ สอง ลิเบเรีย สาม พม่านะครับ ทีนี้ในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าความจริงแล้วเนี่ย Imperial Unit เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แย่เสมอไปนะครับ คือถ้าในทางคณิตศาสตร์นะครับ ในการทำโจทย์ข้อสอบเนี่ยการใช้ unit ของ Metric เนี่ยง่ายกว่าแน่นอนครับ กินขาดเลยง่าย แต่พอเอาดูมาหน้างานจริงๆเนี่ยการใช้ Metric เนี่ยมันใช้ยากเหมือนกันนะ ถ้าคุณบอกว่าไม้หนึ่งเมตรเนี่ยมีหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนี่ยโอ้เรามองไม่ออกนะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม้หนึ่งหลาเนี่ยมีสามฟุตเนี่ยเออเรามองออกเป็นสามท่อนเนี่ยออกมันใช้ง่ายกว่านะครับ สรุปนะครับไม่ว่าคุณจะใช้หน่วยอะไรก็ตามนะครับ มันขอให้ใช้อย่างถูกต้องและแม่นยำ recheck ดีๆแล้วกันนะครับ ผมอยู่ในงานก่อสร้างนะครับเอ่อก็ต้อง เล็งหรือตรวจสอบตลอดนะครับ เรื่องพวกนี้เพราะการ convert ผิดเนี่ยมันส่งผลปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ขอบคุณที่เสียเวลารับฟังครับ สวัสดีครับ